ดอกวิสทีเรีย อืมไปไกลๆอีกรอบหนึ่ง นี่เลย เบิ่งไกลๆไปเลย ใจคน
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสวัสดีจากสวิตเซอร์แลนด์คือเก่าล่ะจ้ะตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสามแล้วเฮาสิพามาเบิ่งดอกวิสทีเรียจ้ะ ตอนนี้เฮาอยู่ที่เวอร์แวร์ ไปเบิ่งกันเลยเด้อจ้าว่าสิงามส่ำใด นี่เลยจ้าถึงแล้วนี่เลย ดอกวิสทีเรียจ้าเขาก็เป็นสีม่วงๆคือแบบสวยมาก งามหลายงามหลายเด้อให้เบิ่ง อารมณ์แบบคือดอกคูณบ้านเฮาบ่เนาะแต่ดอกคูณบ้านเฮาสิเป็นสีเหลืองเนาะ นี่นี่เป็นสีม่วงคือ สวยมากพ่อแม่พี่น้อง งามหลายเอาหนูบ่เคยเห็นเลยเดี๋ยวนี้นี่ครั้งแรก เคยเห็นอยู่แต่แบบบ่ได้เห็นแบบที่ ใหญ่ขนาดนี้อ่ะนี่เบิ่งอ่ะก็คือแบบ นี่เลย คือแบบใหญ่ยาวมากถ้าเคยเห็นนำนำบ้านคนก็สิเป็นแบบนี้น้อยๆอ่ะจ้ะแต่อันนี้ก็คือแบบ โอ้โหสวยมาก นี่เลยจ้าดอกวิสทีเรียเนาะเขาสิเขาก็สิเกิดนำเอ่อ เขาเอิ้นหยังภูมิภูมิภาคที่หนาวนะเพราะว่าเขาเป็น เหมือนเป็นดอกไม้ที่แบบของหน้าหนาวอุ้ย ของแถบนะอันของแถบอากาศหนาวเออ นี่จ้ะ ผึ้งก็สิเต็มเลยอ่ะ นึกถึงอารมณ์ดอกคูณบ้านเฮาเลยจ้ะนี่เลยหน้าสงกรานต์เนาะ อืมนี่ อันนี้เขาก็สิเริ่มโรยเลยแน่เลย นี่เลยจ้ะนี่บางนี้ก็สวยอีก นี่งามหลายพ่อแม่พี่น้อง อืมนี่ โอ้ยงามแฮงเนาะ งามหลายโอ้ยสะออน อารมณ์แบบคือดอกคูณบ้านเฮาแต่ว่าเขาติดนำอันนี้เนาะนี่ นี่อันนี้เขานี่ นี่ เขาติดนำจั่งซี้แบบ ส่วนมากที่หนูเห็นนะมันก็สิเป็นตามแบบเหมือนแบบกำแพงบ้านเลยเขาสินั่นไว้หรืออยู่หน้าบ้านจั่งซี้เขาสิเฮ็ดไว้ สวยมากแต่มันสิบ่ได้ยาวส่ำนี้จ้ะ นี่ โอ้ยงามแฮงหลาย สวยแบบสวยอีหลีตรงเนี้ย โอ้ยมัก นี่จ้ะ อากาศก็ดีคือเก่าแหละจ้ะมื้อนี้ นี่เลย นี่ อื้อหือ งามหลาย นึกถึงดอกคูณอีหลีอารมณ์ดอกคูณบ้านเรา นี่ นี่เลย มาสิพาย่างไปเบิ่งวิวตรงนี้จักหน่อยหนึ่งเดี๋ยวสิหันให้เบิ่งวิว เพีย อืมเก็บกับพุ่นนะตักแตกตักแตกตักแตกดีคือหยังหุ่นเลยพุ่นนะ นี่เลยจ้าวิวเนาะ นี่โอ้ยไปทันได้เบิดเด้อพ่อแม่พี่น้อง พุ่นนะบางพุ่นก็มีอีก โอ้ยงามหลาย จ้า นี่ก็คือจังเขาแบบ ถ้ามาสาวกว่านี้ก็คือสิบ่ได้เห็นแล้วพี่น้อง คือจังเขาสิวายแล้วเนาะ แสดงว่า สิเป็นอันสิ สิออกดอกสูสีอันดอกคูณบ้านเราแน่ๆเลยเนาะช่วงสงกรานต์เนาะจ้ะก่อนสงกรานต์จักหน่อยหนึ่งนี่ แต่จั่งซี้ก็สวยเด้อ นี่เลย นี่ งามหลายจ้ะวิททีเรียเด้อจ้ะ ดอกวิททีเรีย อืมเบิ่งใกล้ๆอีกรอบหนึ่ง นี่เลย เบิ่งใกล้ๆไปเลย ใจคนมักดอกไม้จักหน่อยหนึ่ง เจ้าของก็มักดอกไม้นะแม่นหยังเดะหนูก็มักดอกไม้นะ เนาะ โอ้ยงามหลายเป็นพวงหย่อยลงโอ้ยอยากได้ปลูกอยู่ไทยเด้ นี่จ้ะอีกที่ย่างมาเนาะ ย่างมาอีกฝั่งหนึ่งนี่อันนี้เขาก็สิเป็นเหมือนแบบ ใบหลายกว่าจักหน่อย นี่เลย สวยงามหลายจ้ะพู้นน่ะ คือแบบเป็นทางยาวเลยอะ สวยแรง เบิ่ง อันนี้ก็งาม โอ้ยร่มรื่นหลายจ้ะอากาศก็ดีเนาะ สวยแรง นี่หนูก็ย่างมาสุดแล้วเด้อ นี่เลย นี่ คือยาวมากจ้ะ นี่เลย นี่เลยก็คือหนูพาอ้อมไปฝั่งพู้นเบิดแล้ว แล้วจ้ามื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายพามาเบิ่งดอกไม้คือเก่า ดอกไม้งามๆจั่งใดก็ขอลากันไปเพียงส่ำนี้เด้อจ้ะไว้พ้อกันคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้อีหลาน้อยแหน่เด้อจ้า บ๊ายบาย